ถ้าชิไม่นอนกับแม่ก็ได้นอนคนเดียว
ได้นอนคนเดียวมาแม่แกะให้ มิหายแล้ว ชิไม่ไปเฝ้ามิเลย ชิคนโก้นี่ อย่าไปทำ อย่าไปทำ มาผักหวาน ผักหวาน ปูมันเอ็ดบักสมา หมา พี่น้อง มึง ผมมันเอ็ดเสื้อนะ ตัวเล็กเหยียบตัวใหญ่ ไปใส่เสื้อกันหนาวลูก มันหนาวแล้ว ใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็เดินไปปะ ไปบ้านตาชาญ อร่อยไหม ข้าวหลามนะ อร่อย เดี๋ยวให้พ่อก่อไฟแล้วเราไปจี่ข้าวหลามกัน ไปแม่เมื่อแม่บางแนงเด้ มาอยู่บ้านแล้ว มาอยู่เฮือนแล้ว แล้ว ไปกลับบ้าน กลับบ้านแล้ว ไปบ้านตาชาญ ไปใส่เสื้อกันหนาวลูก มันหนาวแล้ว แล้ว เอาเสื้อกันหนาวมา อย่าไปนำเด้อผักหวานเด้อ ดอกนี้นะคะ ก็รอลุงมา รอลุงให้ลุงมาเอาไปปลูกที่วังปู่นะคะ ตรงนี้โตขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าไม่มีความสามารถจะขุดได้นะคะ ก็เลยรอลุงมา แล้วก็ให้ลุงมาเอาไปที่วังปู่นะคะ ที่แม่เพิ่นจองไว้แล้ว ไปลูกปะ ไฟส่อง มา ผักหวานก็มาด้วย มา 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 ป้ารถมัน อ้าว ไปด้วย มา โอ้ รถล้อใหญ่ อย่าไปใกล้รถเขาเด้อ ล้อใหญ่แท้ เอารถยนต์เซอร์เลยบ่กรุงนี่นะ เอาล้อรถยนต์เซอร์บ่นี่นะ
รถไม่ใช่รถของมันแล้ว
เออ มีหน้าหลังมาแม่ผักหวาน อะไรชื่ออะไรนะ อาชีพชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
เม่น
ชื่อไอ้เม่น
มันหาย
เม่น เม่น มาเม่น มาเร็ว เร็ว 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 หนาว บ้านเฮาหนาวกว่าแต่พุ้นได้นี่นะ มันหนาวอีหลีได้นี่ มันไม่ได้หนาวดินๆ ได้หนาวเพิง หนาวเย็น หนาวยอก หนาวแบบ ฮะ ชี้ เออจริงข้าวโพดให้ด้วยเนาะ ชิผู้ มาแกง ได้มาแกงพักบ่ แกงพักบ่
พักนั่นเฮ็ด
แล้วเฮ็ดแนวใดเฮ็ด
ลวกเฮ็ดต้ม
โลเอาบ่ โลพาจำแจว
ต้มผัก
ต้มผักกับปลาทูเค็ม
เออพอดีอัน คุณแม่สาคร
โอ
เพิ่นว่าอัน
้
ซื้อข้าวโพดตาซานกับยาย2,000 อันแล้วเขาเจ้าต้มแล้วก็วันเสาร์นะเขาเจ้าต้มแล้วเจ้าก็แจกอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ
เออ
โอ
บ่
ไม่ต้องเอาไปบุญหรอก
้ โอ
บ่
้
อ่ะ 2,000เด้อ
เอา เออโอ้ขอบคุณคุณแม่สาครมากนะครับขอบคุณนะครับ
พอดีเขาฝากมา
เอา อัน ไม่ได้เมื่อจำปาดงที่เพราะไม่ได้เช้า เมื่อเช้าแล้วเราว่าเมื่อน้ำเอ็นว่าจัน
มีแอนอยู่แต่ประดงค่อยเมื่อโดยสารมื้ออื่นน่ะ
เมื่อโดยสาร
เมื่อไม่ได้ เจ้าจะฝากเมื่อหลานเจ้า
เออ
เออเอาฝากกันอย่าฝากหลาย
เออ
ฝากพอเมื่อมันองค์ถึงได้อยู่
และ อันและอันสิเมื่ออันประมาณจังโมง
อันสายอยู่ละมะเขาไปส่งค่อยเจ้าก็มาอีหละตอนเช้าพุ่นละ
เออตอนเช้าแล้วเพราะว่าตอนบ่ายตอนเช้าก็สิได้ไปส่งรถเขา
เออค่อยก็ละเมอเพราะว่าก็ขับไปปงซบแล้วค่อยละเมอแต่เช้าเสียค่อยเว้าน่ะ
เออ จะไปส่งศพ
อ่า
อันพักมาอื้อกันหลายหลายงามพักมาอื้อกันเลย
งามเต็มบ่ เก่งเนาะ
เดี๋ยวเมื่อเช้าเราไปหาคนเช้าว่า หาละมาเฮอและวันเสาร์นะเฮอต้มแจ้วตัวนี้
เออเขาจะต้มแล้วก็แจกอยู่หน้าเฮือนเจ้าเลย
เออ
แล้วก็เฮ็ดคลิป
เออ
เฮ็ดคลิปว่าแม่สาคอน
เออแต่คลิปเนาะ
เมาเออก็แต่เฮ็ดคลิปว่าแม่สาคอน
เออแต่คลิปมันแม่ละคร
แม่สาคอนเมามาสลิงเจ้า 2,000แล้วก็เจ้าก็ต้มแล้วก็แจกเด็กน้อยแจกเพื่อก็แจกเลยหลายวันเด็ก
เออเหมาข้าวโพด แจกบ้านทั้งเมืองแจกคุณราคาเฮือนเลยแหละ
โอ้ยก็เอิญเอิญมาเอาเนาะ
เพิ่มมาก็เอาเด็กน้อยเด็กน้อยมาก็เอาเพิ่มมาเอาเดิน
หนึ่งหนึ่งเออ
เออ
เออทั้งหนึ่งทั้งเรือแหละ
เขาแจกแล้วมีเธอไปพุ้นแล้วประแตนวันน่ะ
มันยังอยู่ว่าง
แต่ว่ามีเธออันนั้น
ห้าหกกระสอบไปละประมาณนี้ละ
เออ
ห้าหกกระสอบปุ๋ยละ
เออมันคืออ้วนแต่ว่า
แต่อย่าเอามือเฮอลูกอันนั้นเฮอหลานกับ
โอ้ย
นั่น เอามือก็เห็นเอามือพูแล้วเขาก็เผา
เออเผาแสบกลัว
เผาเอา เออเผามันหอม
เออมันหอม
มันหอมมันหอม
เผาพอดีถึงหนาว
แม่น
ให้มันสุกคนเด้ออาชีเอ้ยจังเมื่อนะ
ค่อยน่ะมาเมื่อวันจันทร์น่ะมาแล้วค่อยว่าละเมอแต่เมื่อวานนี่แหละค่อยแล้วไปกินมะขามได้กินแกงหมูแล้วค่อยแล้วลงท้อง
โอ้
ค่อยแล้วได้ไปนอนโรงพยาบาลแล้วมามื้อนี้ล่ะ
เอา
อ๋อ
มาแต่วันจันทร์พู
นอนโรงพยาบาลเตางอยสองคืน
อืม
ค่อยมาแต่มื้อวันจันทร์ตั้งแต่ไปเยี่ยมลุง แล้วก็เป็นเนาะไปเยี่ยมลุง ป้าแตนแล้วมารับพี่แอนมื้อนั้นน่ะแล้วเขาก็เอามือเลยอีมือน้ำดอกค่อยว่า
ว้าวอยู่อัน คือไม่เห็นปลาลงคลิปว่ะ
จังไร จังไรอีพ่อมกัน อยู่ดีไม่แห้งเลย
เออ เราก็ พัก ไป จอยเลย
โอ้ย
เรา
จ้อยๆคนก็คืดหลายเนาะ คนก็คืด สภาพเมื่อแล้วหามแล้วเดี๋ยวแบตเตอรี่ทุกคนเด้อ
ก็แม่ก็เอาตัวนี่ที่ให้
แบตเตอรี่ทุกคนเด้อ
เอาตัวลิฟต์นี่ก็ได้อันนี่นะสามอันนี่
เอามึงเอาเด้อเนาะ
เออเอาตัวลิฟต์ ไปเขาเอาหัน
เออเอาตัวนี้
อืม
เอาตัวนี้ก็ได้
อย่าดอมันยังมีหอด8 นาที อันน่ะ คอยถ่าย8 นาทีก่อน
มียัน หลานอยู่มือ ยันหลานอยู่มือ
หลานว่าเมื่อเฮือนนะคือเมเลี้ยงเนื้อย่างจะกินเนื้อย่าง
บอก
อืม
อัน
ไปส่งเมพรุ่งนี้นะไปส่งเมแล้วไปซื้อเนื้อย่างมากิน
มีท่านได้โทรไปทอนเมื่อคืนนี่ละเมื่อแรกเขาโทรไปอยู่
บ่
โทรไปนี่น้ำกูมือโทรไปหาโอมนะ
เออ เออ
โทรไปกูมือ
แล้วว่าที่คาบบ่ ว่าน้ำพอเท่า
เออ
โอ้เก่ง
น่ะ
กินข้าว
เลยเด้เย็นนี่นะ
เออ
กินข้าวกับอะไร
โอ้เก่งเลยเด้อ
ทางเว้าทางหูบ่
กินข้าว กินข้าวกับอะไร
เจ้ามาลงไปคุยเพิ่นมันเว้าน้ำผู้เฒ่าได้ ถ้าเราเว้านำผู้เจ้ากว่าได้
เออ
ไล่ไปกันความตอบไว้
บ่
ขอโทษไปคอยว่า โทษไปว่าอยู่ดีไม่แห้งไหมตามมันเลยสิแล้วเนาะ
เออ
โอ้ บ่ถามไม่ไงนะบอกว่า พ่อใหญ่ไม่ใหญ่อยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่เฮ็ดจังไหนบ่ถามได้บ่ถามคืนได้บ่เพิ่นบ่ถาม
เออ บ่ กระถามคืนน่ะสิ
เออเพิ่นบ่ถาม
เออ
อะไรไปหาโรงพยาบาล หาหมอ
เออเป็น
บ่ส่งที่เห็นก็บ่ออกมา ลงออกออกมาแล้วมีแต่หาแต่สาธุ
มา500เงิน
แม่นได้
ไอ้ มา500แล้วมาจอดอยู่ที่โรงพยาบาล ต่อว่าครับตื่นเป็นคนนึงเนาะ
แล้วก่อนนะมัน5,200ได้
เอาตื่นเป็นคนนึง บ้านในพันจะไหนเอาไปจ่ายพัน วันนี้เอาไปจ่ายพัน
โอเคเธอครับ
ไปเข้าเลย
เอาไหมขอบคุณครับเลยลูก
เออ
ครับ
ผู้ฝาก
ครับ อันนี้มันละนานตรง
ผู้ฝากได้เงิน
เออนาน
8 นาทีแล้วบอก
เออดี
อย่าว่าผือกันยะ
ชีวิตมีแต่เป็นนาที
เอออย่าว่าผือกันยะได้
ใครระบอกคอยเพิ่มระบอกอันนั้นอันนี้
เออเดี๋ยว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 
ใกล้เลยจ้ะ
เออ